คุณเคยไหมที่รู้สึกเหมือนใช้ชีวิตตามปกติ แต่ข้างในกลับเหมือนกำลังหลบอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา เหมือนกำลังเดินผ่านวันธรรมดา แต่หัวใจกลับเหนื่อยอย่างไม่มีเหตุผล บางทีไม่ใช่เพราะเราคิดมากเกินไป ไม่ใช่เพราะชีวิตวุ่นวายเกินไป แต่เพราะเราไม่เคยหยุดฟังเสียงที่อยู่ลึกลงไปจริงๆ คุณเคยรู้สึกไหมว่า อยู่ดีๆ ก็เหนื่อยใจ ทั้งที่ไม่ได้มีเรื่องให้เสียใจชัดเจน ไม่ได้ทะเลาะกับใคร ไม่ได้เจอปัญหาใหญ่โต แต่กลับรู้สึกอึดอัด ว่างเปล่า เหมือนหายใจได้ไม่เต็มปอด ในวันที่โลกยังคงหมุนต่อไปเหมือนเดิม แต่ใจเรากลับรู้สึกว่าอะไรบางอย่างไม่เข้าที่ เราอาจเปิดมือถือวนไปมา ฟังเพลงเดิมซ้ำๆ เปิดวิดีโอสั้นทีละคลิป ทั้งที่ไม่ได้ตั้งใจจะดูอะไรเป็นพิเศษ บางทีเราไม่ได้พัก เราแค่หนี หนีจากสิ่งที่เราไม่อยากเผชิญภายในใจตัวเอง โดยไม่รู้ตัวว่านั่นคือภวตัณหา ความอยากให้สิ่งที่ไม่สบายหายไป และแทนที่ด้วยสิ่งใหม่ที่ดูดีกว่า ในโลกที่เรารู้วิธีหลบหนีเก่งขึ้นทุกวัน คำว่าสมาธิอาจฟังดูห่างไกลจากชีวิตจริง ยิ่งพูดถึงการนั่งนิ่ง ยิ่งรู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องของเรา แต่ถ้าลองมองใหม่ สมาธิไม่ใช่การบังคับให้ตัวเองสงบ หรือพยายามหยุดคิดทุกอย่าง แต่มันคือการยอมนั่งอยู่ตรงนั้น ข้างๆ ความรู้สึกที่ไม่อยากเจอ กลัว โกรธ ผิดหวัง เหงา หรือเหนื่อยล้า โดยไม่ต้องรีบแก้ ไม่ต้องหาทางเบี่ยง ไม่ต้องกลบเกลื่อน สมาธิคือการอยู่ตรงนั้นอย่างอ่อนโยน ไม่ตัดสิน ไม่หลีกเลี่ยง ไม่ละทิ้งใจตัวเอง เมื่อเราฝึกอยู่เช่นนี้ไปเรื่อยๆ ความละเอียดจะค่อยๆ ปรากฏ นี่คือจุดเริ่มต้นของนามรูปปริจเฉทญาณในทางวิปัสสนา ความสามารถในการเห็นอย่างแยบคายว่าสิ่งที่ปรากฏในขณะนั้น ไม่ว่าจะเป็นอาการแน่นที่อก ความรู้สึกอึดอัดไม่สบาย รูป หรือความคิดที่พรั่งพรู ความกลัว ความกังวล ความรู้สึกว่าเราแย่หรือไม่มีค่า นาม แท้จริงแล้วล้วนเป็นปรากฏการณ์ชั่วคราวที่เกิดจากเหตุและปัจจัย ไม่ใช่ตัวตนถาวรของเราเลยแม้แต่น้อย การแยกแยะเช่นนี้มิใช่ให้เราหนีความรู้สึก หากแต่ให้เราอยู่กับมันอย่างเป็นกลาง อย่างอ่อนโยนและเข้าใจ โดยไม่เอาตัวเองไปผูกติดไว้กับมัน เมื่อเราเห็นชัดว่า อารมณ์ไม่ใช่ตัวเรา ความเจ็บปวดไม่ใช่เรา ความกลัวไม่ใช่เรา เราจะเริ่มปล่อยมือจากการยึดถือ และนั่นเองคือก้าวแรกของการเป็นอิสระจากความทุกข์ ไม่ใช่เพราะความทุกข์หายไป แต่เพราะเราไม่หลงกลไกที่ทำให้ทุกข์ทับซ้อนอีกชั้น เหมือนกับเด็กคนหนึ่งที่กำลังร้องไห้อยู่ในห้องเงียบ หากเราปิดประตู ปิดไฟ แล้วเดินหนีออกไปเพราะไม่อยากฟังเสียงร้องนั้น เด็กจะร้องดังกว่าเดิม ใจเราก็เป็นเช่นนั้น เมื่อเราไม่ฟังมัน ไม่ยอมอยู่กับมัน มันจะยิ่งส่งเสียงรบเร้าให้หนักขึ้น เพราะสิ่งที่มันต้องการจริงๆ ไม่ใช่ให้เราหยุดมัน แต่ให้เรารับฟังอย่างแท้จริง การนั่งลงเงียบๆ อยู่กับความรู้สึกที่ไม่สบายในใจ จึงเป็นการกระทำที่อ่อนโยนและกล้าหาญมากที่สุดแบบหนึ่ง และในขณะที่เราทำเช่นนั้น สิ่งที่เคยวนเวียนในใจซ้ำไปซ้ำมา เริ่มถูกส่องด้วยแสงของสติ นั่นคือการเริ่มมองเห็นปฏิจจสมุปบาทในชีวิตจริง ว่าทุกข์ไม่ได้เกิดเพราะโลกไม่สมบูรณ์ แต่เกิดจากการที่ใจเราหลงยึดผิด หลงปรุงแต่ง หลงกลความคิดซ้ำๆ โดยไม่มีใครทันเห็น การหยุดดูใจด้วยความเข้าใจเช่นนี้ คือการเริ่มหยุดวงจรของอวิชชา ไม่ใช่ด้วยการกดทับหรือข่มใจให้นิ่ง แต่ด้วยการเห็นว่าอวิชชา คือการไม่รู้เท่าทันสิ่งที่เกิดขึ้น เมื่อเราเริ่มรู้ รู้ว่าความรู้สึกนี้ไม่ใช่เรา ความคิดนี้มาแล้วก็ไป ความกลัวนี้แค่ผ่านมา เรากำลังค่อยๆ สร้างจุดหักเหเล็กๆ ที่จะเปลี่ยนทิศทางของวงจรทั้งชีวิตได้อย่างไม่ต้องใช้แรงต้านใดๆ แค่เราไม่หนี และถ้าเรากล้าพอที่จะไม่หนีสักครั้ง กล้าหยุด กล้าอยู่กับใจอย่างไม่รีบร้อน เราอาจพบว่า ความสงบที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ที่การเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมภายนอก ไม่ได้เกิดจากการพยายามแก้ไขทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ แต่เกิดจากการไม่ละทิ้งใจตนเอง ในยามที่มันยังไม่สมบูรณ์ ความสงบไม่ได้มาจากการพยายามหลีกเลี่ยง หรือทำลายความรู้สึกไม่ดี แต่มาจากการยอมอยู่กับมันอย่างเข้าใจ มองมันตรงๆ โดยไม่กลัว วางมือไม่ปรุงแต่งเพิ่ม และค่อยๆ ให้มันคลายตัวไปเองด้วยจังหวะธรรมชาติ การกล้าหยุดอยู่กับความจริงตรงหน้าเช่นนี้ ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ในขณะเดียวกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินเอื้อม และนี่คือการบ่มเพาะขันติบารมีอย่างลึกซึ้ง ขันติที่ไม่ใช่เพียงการอดกลั้นต่อคนอื่น หรือสถานการณ์ แต่คือขันติที่กล้าเผชิญกับคลื่นอารมณ์ภายในอย่างไม่หนี ไม่ผลักไส ไม่เพิกเฉย ไม่ประณาม ขันติที่ยอมอยู่กับความไม่รู้ ความไม่แน่ ความไม่นิ่ง ด้วยใจที่อ่อนโยนแต่มั่นคง นี่ไม่ใช่ความอดทนแบบแข็งกระด้าง แต่มันคือความอ่อนน้อมที่เกิดจากการเข้าใจความไม่จีรังของทุกสิ่ง และเมื่อใจไม่ดิ้นรน เราจะเห็นว่าความนิ่งแท้จริงไม่ใช่การหยุดเคลื่อนไหว แต่คือความไม่ถูกรบกวน ไม่ถูกผลัก ไม่ถูกดึง นี่คือเนื้อแท้ของเนกขัมมะบารมี ความละวางจากแรงอยากอันละเอียด ที่ไม่ใช่แค่การสละวัตถุหรือเพศภาวะ แต่คือการสละการแสวงหาทางใจที่ไม่รู้จักจบ เช่น อยากให้สงบกว่านี้ อยากให้ดีขึ้น อยากให้พ้นไวๆ เนกขัมมะ คือการละความอยากเป็นอะไรที่ต่างไปจากสิ่งที่เป็นอยู่ ณ ขณะนี้ และยินดีจะอยู่ตรงนี้ด้วยใจที่รู้เท่าทัน เพราะฉะนั้น ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้ อย่างน้อย วันนี้เราได้อยู่กับใจตัวเองอย่างแท้จริง ไม่หลีกเลี่ยง ไม่ละเลย ไม่เร่งรัดให้มันเป็นอย่างที่ควรจะเป็น แต่มองมันอย่างที่มันเป็น และนั่นเองคือความอิสระขั้นแรก อิสรภาพที่ไม่ได้เกิดจากการได้สิ่งที่ต้องการ แต่อิสรภาพจากความอยากที่ทำให้เราหลงลืมว่า ที่สุดแล้ว บ้านที่เราตามหามาตลอด อาจอยู่ตรงนี้ ตรงที่เราไม่เคยมองด้วยความกรุณาจริงๆ เลย ถ้าเรื่องเล่านี้ช่วยให้ใจคุณเบาขึ้นบ้าง กดติดตามไว้ได้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกตอนที่เราเล่าให้ใจฟังด้วยกัน